เนี่ยจิ้มซอสหน่อย จิ้มซอส ซอสมะเขือเทศ โรยผงออริกาโน่นะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราน่ะ จะมากินพิซซ่าคอมพานียักษ์
อ่าเดี๋ยวไปดูที่ว่า
ซึ่งแม่บอกว่ามันยักษ์เท่ากับเท่าสิบแปดนิ้ว มาดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหน ไป ท่านผู้ชม อันนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ ว่าตอนเนี้ย
อ๋อเป็นตู้ฮะ
ใช่ตู้ตู้ขนม มีความที่ว่าสองขวดผสมโซดาด้วย
อ่ะเราไปกินพิซซ่าก่อนไป ถึงแล้ว
คอมพานี
พิซซ่าสิบแปดนิ้วมีไหมคะ พิซซ่าถาดยักษ์อะค่ะ
ค่ะยังเป็นนิวยอร์กใช่ไหมคะ มีค่ะลูกค้าแต่ตอนนี้จะเป็นราคาเดิมหมดแล้วนะคะมันจะหมดโปรโมชั่นที่เป็นลดราคาไปแล้วค่ะ
อ๋อ มันมีเท่าไหร่บ้างคะ
จะมีอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็สี่ร้อยหกสิบเก้าแล้วก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
แม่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  แม่แม่แม่
ที่เป็นที่ไม่เผ็ดอันไหนเอ่ย
แม่แม่แม่
ที่ไม่เผ็ดมีมันจะเป็นพวกแฮมปวดก็มีนะคะ
ต้องการแบบเนี้ย
อ่าเปปเปอโรนี่เหรอ
ไอ้โปโลนี่แม่
มีบางกรอบไหมคะ ถ้าไซส์ใหญ่
ถ้าตัวนี้จะเป็นบางนุ่มค่ะลูกค้าแต่ถ้าบางกรอบมันจะเป็นอีกแบบ
อ๋อบางนุ่ม บางนุ่มก็ได้ค่ะ ถ้างั้นเอาเปปเปอโรนี่เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที่แปดนิ้ว
ได้ค่ะเป็นไซส์สิบแปดนิ้วนะคะลูกค้าคะตอนนี้กล่องใส่พิซซ่าทางร้านมันหมดแต่เราจะแบ่งไซส์
ค่ะทานนี่ ทานนี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะลูกค้า
ได้เดี๋ยวทานนี่
ได้ค่ะลูกค้าทานนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเก็บโต๊ะให้ลูกค้านั่งรอสักครู่เดี๋ยวเก็บโต๊ะให้นะคะ
ไป อ่าน้ำมาแล้ววันนี้เราให้โค้ก refill นะครับ เดี๋ยวแม็กเกเวอร์ติดคอเพราะวันนี้แม็กเกเวอร์จะกินถาดใหญ่คนเดียวใช่ไหมครับ
เออ ได้ครับ แต่ถ้าเกิดผมกินไม่หมดแม่ช่วยด้วยนะ เพราะว่าผมเผื่อบางครั้งผมอิ่ม
อ่าแล้วเราดูซิว่า
ผมบางครั้งผมอิ่ม
กินจุขนาดแม็กเกเวอร์จะกินได้สักเท่าไหร่ มาแล้ว
กินหอมมาก อันเนี้ยราคาถูก
ไม่ใช่นะ
โอ้ท่านผู้ชม
สามเก้าเก้า
ไม่น่าเชื่อ มันจะยักษ์กันขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้อ่ะ ใส่จาน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันว่า
โอ้
แม็กจะกินหมดไหม ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบสี่
โอ้ ตอนนี้ถึงเวลาการกินจุก โอ้ยช่องใหญ่อ่ะ
อ่าเริ่ม เดี๋ยวให้ดูขนาดพิซซ่ากับหน้าแม็กนะคะ <laughs> นี่นี่เทียบหน้า
เป็นยังไงบ้าง
ใหญ่มากเท่าหน้าเลย
ใหญ่เท่าหน้าผมเลยอ่ะ รสชาติก็เหมือนเดิมนะเพียงแค่ว่ามันใหญ่
มันใหญ่นะ
ยักษ์ ผมชอบมันกรอบ ผมชอบกรอบก็เลยสั่งแบบกรอบ
อืม ไหนกินไหมกินนี่ก่อน อ้าวชิ้นที่สามจะหมดแล้วครับ
อร่อย โดยเราอยากเป็นท็อปปิ้งภูเขา
เหลืออีกนิดเดียวแล้วครับ สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ สู้ครับ
สู้ สู้
หมดแล้วกับชิ้นที่สามดูดน้ำหน่อยไหม
สู้
กินได้เท่าไหร่กี่ชิ้น
สามปีก็
สาม สามชิ้นใช่ไหมครับ
ว่า ว่าไม่ไหว
อ่ะกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยเดี๋ยวติดคอ วันนี้ภารกิจเราได้สามชิ้น เดี๋ยวที่เหลือ เราจะใส่กล่องกลับไปกินบ้านกันต่อเนาะ
ใช่
ถ้าใครอยากกินแบบน้องแม็กบ้าง มากินได้ที่ไหนครับ
แล้วพิซซ่า The Company The Pizza Company
พิซ ขอ <laughs> น้ำป่า The Pizza Company เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ พิซซ่าถาดยักษ์สิบแปดนิ้ว
สามร้อยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท อย่าลืมมากินกันใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่กับช่อง
มาแปลว่าเดี๋ยวฟ้าเขาเรียว
<laughs> ลาเพื่อนๆแบบเต็มปาก
ไม่บอก
บ๊ายบา ยสามชิ้นเท่านั้น เฮ้